สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำการเชื่อมต่อรีโมทเมจิกกับทีวี LG นะครับ ก็คือว่าทีวี LG รุ่นนี้นะครับ เป็นสมาร์ททีวี 4K นะครับ แต่ปกติแล้วทีวีรุ่นนี้ครับ มันจะมีรีโมท เป็นรีโมทสมาร์ทธรรมดาแบบนี้นะครับ ไม่ใช่รีโมทเมจิกนะ แต่พอดีผมได้รีโมทเมจิก มาใหม่ครับหนึ่งตัวก็คือเป็น ตัวนี้ ทีนี้การเชื่อมต่อของรีโมทเมจิกเนี่ยครับ เชื่อมต่อง่ายๆครับ เดี๋ยวผมจะมาสอนการเชื่อมต่อแล้วก็ยกเลิกการเชื่อมต่อด้วยนะครับ ก็คืออันดับแรกให้เพื่อนๆนะครับ กด มันจะมีปุ่มลูกกลิ้งตรงกลางของตัวรีโมทนะครับ กดค้างไว้เลยครับผม กดค้างไว้แบบนี้นะครับ เนี่ยฮะพอกดค้างเสร็จพอมันเชื่อมต่อมันจะขึ้นอย่างนี้นะครับ ลงทะเบียนรีโมทเมจิกสำเร็จแล้ว พอลงทะเบียนสำเร็จแล้วเนี่ยฮะหน้าตาของตัวรีโมทเมจิกมันจะขึ้นลูกศรแบบนี้นะครับ ข้อดีของรีโมทเมจิกของ LG ก็คือว่า มันจะทำงานคล้ายๆกับเมาส์เลย ครับ นี่ฮะมันจะมีลูกศรจริงอย่างนี้ แล้วก็ข้อดีคือ สามารถใช้คำสั่งเสียงได้นะครับ ที่ตัวรีโมทก็คือกดพูดได้เลยครับ ตรงนะฮะเป็นปุ่มไมค์นะครับ กรณีเพื่อนๆเข้า YouTube ก็ไม่ต้องพิมพ์นะครับ กดพูดได้เลย มันจะสะดวกกับ มันบ้านเพื่อนเพื่อน มีลูกนะครับ หรือว่ามีเด็กเนี้ย ก็เข้า YouTube ก็ไม่ต้องพิมพ์แล้วกดสั่งเสียงได้เลยครับ ทีนี้การยกเลิกการเชื่อมต่อของตัวรีโมทนะฮะ ก็ง่ายๆเหมือนกันครับ แต่กด2ปุ่มครับ ปุ่มโฮมกับปุ่มย้อนกลับนะครับ ค้างไว้ ผมลองทำให้ดูฮะ2ปุ่มนี้นะครับ ค้างไว้เลยครับ เนี่ยครับพอกดค้างเสร็จมันก็จะขึ้นอย่างเงี้ย ไม่สามารถเชื่อมต่อการลงทะเบียนรีโมท แสดงว่ารีโมทตัวนี้ยกเลิกแล้วฮะ ยกเลิกกับทีวีเครื่องนี้ เพื่อนๆก็สามารถเอาไปใช้กับเชื่อมต่อกับเครื่องอื่นได้นะ ตัวนี้จะเป็นของรุ่น 2021 รีโมทรุ่นนี้ฮะ ใช้ได้ทั้ง 2021 2022 เลยนะครับ ขอบคุณครับ